ไก่กินหา
สบายดีสบายดีพี่น้อง มื้อนี้มาพบกับสองสแลบนาสู้เนยเนาะพี่น้อง
ไป
ตราบใดที่โควิดยังบ่เซาเฮาก็บ่ยอมออกจากป่าเด้อพี่น้อง บ่มีทางหากินเนาะพี่น้อง มีแต่เข้าป่าหาขุดหาหน่อไม้มื้อนี้กะหาหน่อไม้เนาะพี่น้องคือเก่า เข้าป่าหาหน่อไม้ฝนสิตกเด้อพี่น้องตอนมานั้นเทิงฟ้าคือแจ้งๆมาฮอดครึ่งทางครึ้มเข้าครึ้มเข้าลมมาลมมาเด้อพี่น้องเอ้ยบัดนี้นะแต่ว่าเฮาก็บ่ยอมหยุดเข้าป่าคือเก่าเด้อพี่น้องสายลุยเฮานะสู้อยู่แล้วเนาะพี่น้อง แต่ว่าบ่ได้มาสามคนเนาะพี่น้องมาหลายเพราะว่า ในรถไถน่ะคันหนึงนะทำอีว่าสิมารถไถเนาะพี่น้องแต่ว่า
บ่ร้ายเอากระตานี่พ่อ
คนหลายเนาะพี่น้อง คนมันหลายซะแหละซุ่มซะแหละก็เลย
ต้มหมอน้อยนึงว่าพ่อ
ขี่ซาเล้งมาเนาะนี่แล้วก็ ขาเมื่อน่ะแม่ใหญ่ป็อกสิเกี่ยวหญ้าขึ้นใส่รถไถผาเมื่อนำกับเจ้าเนาะพี่น้อง แล้วก็ซุมเฮาน่ะขี่ซาเล้งเนาะเพราะว่าซาเล้งน่ะมันขี่ได้บ่หลายคนเนาะพี่น้อง
คนมาอยู่บ่แหละ
เพราะว่าของพ่อใหญ่มันกวนน่ะบ่เฮ็ด อันนี้บ่ได้เฮ็ดคือมันใหญ่ปานใดเนาะพี่น้องมันขี่ได้แต่ สามคนสี่คนเนาะพี่น้อง <laughs> ซกรถบ่ฮับปานใดเนาะพี่น้องซกรถอ่อน ไป
เสียงนะ
เนาะพี่น้องบ่อนเก่าที่เก่าที่เดิมที่ว่าเฮามาสุดก่อน
เก่าเหมือนเดิม
กุจินาย <laughs> อันนี้ก็เตาอบเนาะพี่น้องก็เจ้าเฮ็ดนะเฮ็ดถ่านเนาะพี่น้อง
ได้ตัวหนึ่งเลยเด้อ ได้ตัวนึงแหละหุ่น
เฮ็ดถ่านอัน
แม่กองได้ตัวนึงแหละ
ดังไผ่หนึ่งเขา ปิ้งของกินเนาะพี่น้องอันนี้แต่ว่าก็เจ้ายังบ่ทันละเอาไม้ลงเนาะพี่น้อง เตาอบ นี่ทางในมันก็เจ้าเฮ็ดเรียบร้อยแต่ว่าก็เจ้าบ่ได้เอาไม้ลงเนาะพี่น้องว่าก็เจ้าบ่ทันได้จุทัน
เห็นหรือบ่ มีเพี้ยวมากัดซ้ายของข่อยอันนี้นะเนี่ยก็ จักจับ
หนูบ่แม่กัดสายของเจ้านะ
แน่ เนี่ยอื่นนี่
เทิงขุดจินหน่ายเทิงหาหน่อไม้เด้อมื้อนี้เด้อ
เขาอันนั้นนักวันจะมาคุดที่ไหนนะป้าป้า ไปไปคุดตัวนี้ก่อน
<laughs> พี่น้อง หาหน่อไม้พร้อมขุดจินหน่ายพร้อม
ก็มาเขาเลยไม้มาคุด
ครึ้มเด้อพี่น้องมื้อนี้นะ มันเด้อเทิงผานำดู ครึ้มๆนะพี่น้อง
มีเทื่องนี่สิคุดที่ไหนเทื่อ ผมให้เด้อ
นี่
ผมให้เด้อ
แม่นแล้วมันไกลโพนก็เจ้าตีเขา ใช่
อืมทุกคนสอบหน่อไม้ใช่
เออกะจุข่อยและสอนมาใหม่นี่นี่นะ
มาล่ะ สอบอยู่ป่าเป็นยัง
ว่าไปถึงมาแล้วบ่
อ้าว ใช่ตัวจินนายหั่นน่ะจงมาดู
ยังเลิกแท้
มึงแน่
เลิก ฮะ
เฮิง ยายป๊อกได้เลยตัวนึง
ใช่แม่ยายปอกได้แล้วแม่ยายกองคือบ่ถึงว่าคุดแตงเฮิง
ตุ่มตุ่มอ่ะ
ดูตัวใหญ่ๆเด้อพี่น้อง นี่ เบิ่งไหมนี่ อ่ะ
เออเออ
เลย ไป เข้าป่าบัดนี้ ไปเนาะพี่น้องเข้าป่าถาซุ่มนั้นเนาะเพราะว่าซุมเพิ่นขี่รถไถมามันหลายคนนะ
เอาปลาเด้อพี่น้อง
ซุมเพิ่นไปใส่น้ำมันแล้วก็ ซุมเสร็จแล้วก็เลยขี่ออกมาก่อนแน่ มาบัดนี้คือแจ้งจังปางอยู่มาทาง ล่มๆเด้อพี่น้อง คือมันล่มแท้เด้ ฝนก็เลอะมาคือฝนหยิบแต่ว่า
เลือดมี
ไปเด้อ
แม่เธอหมาขึ้น
ไปเด้อพี่น้อง ลุยลุยลุย นาทีนี้มันสิเห็นทำไมบ่พี่น้องเขาป่ามืดครึ้ม เห็นบ่เนี่ยกอง อันเด้อันนั้นมันสีบ่เอาบ่
ใหญ่
อันเด้ เออ นั่นแหละพี่น้องเขาป่าละมันกระเด็นบ่ มันกระเด็นบ่เอาซะมันแม่
แขน
แข็ง อันแรกเขาป่าครึ้มเด้อพี่น้องสิเห็นหุงอนามัยบ่
ตาอีแหลกดีกูตากูอีกนะ เอาบังกรกันเลย
อ้าวเขาเบิ่งทางนี้กันละ
มันแจ้งเลยเด้
เอามีปอกเข่าข้างพี่
หูกระตายเด้อ
หูกระต่ายบ่
ว่าจะหูกระตาย เนี่ยเบิ่งนั่นหน่อยตัวก็ได้
เขาป่าละมืดครึ้มเด้อพี่น้องเขาทางในมันบ่เห็น บ่มีปอกอยู่ทางใน
ครับออกมา
มีปอกซับเอาหูกระต่าย
ไปทางไหนแล้ว
เบิ่ง เขาแล้วเด้อพี่น้องบัดนี้
ทั้งวัน ต้องซื้อใส่ก็
ใช่ไหม
ต้องซื้อใส่อันนี้ ท้องอันนี้ก็
ไปพี่น้องมาค่ะพี่ มั่วๆเด้อพี่น้องขับปลามืดครึ้มได้มึงดูเขาว่ามันครึ้ม ฟ้าครึ้มฝนเลยเนาะ เห็นบ่แม่ จะเห็นอยู่หั่นละลายตา
โย
ได้แม่นเหยาะน่ะไหม นี่พี่น้อง
ซับเอาซับเอาแช่น้ำมันนี่แล้วก็
อันนี้ก็แม่น
ใช่โอ้ยทีนี้เองแหละ
น้ำไหม้แล้วล่ะเชิงหน้าแท้ๆยังบ่เห็นอีแม่น่ะ
มันบ่เห็นหงเลย
สิจะปอกเกีย
มันมืดเลยหรือบ่เห็นนะกล่องเลย เดี๋ยวสิเห็นดิ
อ่า
ซับเอาซับเอาแล้วก็ออก เสือเข้ามา
ซับเอาซับเอาแล้วก็ออกมือมีปอกว่ะ
เอาซับเอาก็ออกมาข้างลูกเสียงรถมาแล้วบ่
อ่ะ ได้เสียงรถไถไก่เข้ามา
เออขังนี่ด้วย
เอาแล้วพี่น้องออกมาเขาพักไหม มืดครึ้มแห้งเขาป่า ไล่ตา เว้นเว้นเอาน้ำใหม่มันไล่ตามันครึ้มแห้ง เห็นไหม มีบ่
น้อย
ใช่
น้อยน้อยก็ซับระเบิดหมูเห็นหงเนี่ยกล่องเลย
เอามาปอกซับ นี่เนาะพี่น้องดูเขามา เอาบหลายมีปอกว่ามื้อนี้นะกระตาหนึ่งนี่ก็พอพอนะสแลนะยานเดี๋ยวมาเป็นตะมือกล่องอยู่เบิ่งคักเลย เห็นบ่แม่ข้างนั้นเด้ เอามีปอกอยู่แล้วเด้อ เห็นบ่แม่
หัวก็มาออกเห็นเนาะ
มันผลขึ้นสแลเขาบ่ได้พี่น้อง หยุ่นยะอำกากันสั่นเนาะพี่น้อง มั่วแห้งเลยเด้อพี่น้อง
บ่เห็นหนอหน่อไม้เนาะ
ยอดเดียวเท่านั้น
เออหยอดเดียว หยอดเดียวออกเลย
ออกมา
แมนหมดเลยเนี่ย
ไป ลุยแม่ใหญ่ป็อก ตราบใดที่โควิดยังบ่เซาเฮาก็สิบ่ยอมออกแต่ป่า
มาใหม่ๆเลยนี่
<laughs> พี่น้อง ระบาดแห้งขึ้นนับมื้อเลยพี่น้อง
เดี๋ยวเฮ้ยตาลายบ่เห็นบ่เห็นเหงาลงมา
มันขึมฝนเนาะพี่น้องมันลายตานี่ได้ก็บ่ฮู้เข้าป่า เฮียมาเฮ็ดคือเห็นเห็ดปวกให้แม่จ้ะ พี่น้อง
ตัวน้องมาเนี่ย เจ้า
พี่น้อง หูกระต่าย แกแดนมาจังแม่ โอ้ออกขาวอยู่ได้ อยู่ซับแกละ อ้าว
แม่ตัวน่ะ
แม่งบ่ตัน
แม่
แม่งบ่เอา ไปตัวใหม่
ไปทางไหน
มาตัวนี้อีกเนาะพี่น้องหูกระต่าย
บ่เห็นหอทุงเลย
อืมขาวๆอ้าว ไปไป ตัวนี้เด้ มันหน่อยบ่
น้อยโพด
หน่อยโพดว้าวไป
น้อย
ตั้งนะ
หาเอาอันขาวๆ
อ่านแต่ขาวๆว่าเนี่ยก่อน
ขาวใส่ซับเบิดหมดแล้ว
หูกระต่ายมันเย็บปอกบ่มีเหลือกอีก
นี่เหลืออีกแล้ว
ซับเบิด
ตายกระตือ
หมดละลายนี่
เบิ่งพี่น้องมาเบิ่งข้างนี้ อ่ะเนี่ยก่อน
กล้วยหอม
ไปแห่
พูนไปทางขุนบอลอันนั้นก่อนหน่อไม้ร้านมันมีนอนใหญ่ทั้ง
หาเบิ่ง
ทางไหนลงมาไอ้หนีนี่คือคืนแบบ
พูดลงไปบอลซุมเฮาออกมาพู้ ว่ามีไอ้ปอก ไป
โคตรไม่เอา
นายโฟดบ่เอา มีสิทธิ์เลือกได้ นายโฟดบ่เอานะ
น้อยโคตรไม่เอา
ส่วนมักหูกระต่ายนะพี่น้องมันอ่อนเนาะต้มสุกไว
ตาย ก็ตายเต็ม
เอา ซับ
แข็งใช่ไหม
มันกระเด็นนะมันเป็นแบบกระเด็น ไปแม่งอยู่ สุดท้ายตัวมันแข็งมันอยากแม่ง อ่ะ จุ๊บ เออ
อืม
เออ เออคักๆนะ
เออ
ซับ
กูจะไปข้างนู้นเสีย
ใส่น้ำมัน มันเต็มระบอกตาพ่ายนั่น
เต็มหรอ
ฮะ
เต็มหรอ กูสร้างบุครับกูคิดอยู่กูอยากมาสร้างครับรถนะ
เอา ยากอง
ยังไงก็
ยากองลุยละเด้อ เอาเต็มกระตากับพ่อบ่นะมื้อนี้
เอาเป็นหน่อไม้ต่ำ
เอามาต้ม
ไม้หนึ่งก็พอ
อันน้อยหนึงไว้นี่ เอาเอาเมื่อมื้อนั้นกินหน้ากับเบิดพี่น้อง
ถ้าระเบิดจ้า
ของเฮาเบิดแล้ว
ของว่านนี่ก็ตกเลย
ของเฮาเบิดแล้วของเฮานะ โอ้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 โคมใหม่ลงในเด้อมือกล่อง
ย่าง
ชุบเพิ่นนักมานะพวกขี่รถท้ายนะพี่น้อง ไปออกมาเนาะก่อน ตั้งรักใหม่ใส่มาเบิ่งดูมีแต่หูกระต่ายของยังกองยาผ้า
ถ้าละเห็นบ่ดิน
ท่านละเห็นโอ้เทิงของพอเด้อพี่น้อง ค่าเครือเลยเด้อวันนี้เด้อ ไปออกมาเนาะอีกแล้วพี่น้อง เขาป้าละมืดคืมไล่ตาไปเห็นหอดน้ำไม้
เต็มรถเนี่ยเข้ามา เอาไว้เด้อฝนสิตกเลย
ซับเอาซับเอาแล้วก็เมื่อแล้วเด้อ
แล้วมาเช้าเอาเมื่อ ว่าได้
เอาเย็บปอกขาวซับเลยเด้อ
มันหักเลือกเอาเด้ เจ้าเลือกมันก็อึดแล้ววะ
พี่น้องมืดครึ้มเด้อพี่น้องเบิ่งเด้อ บ่เห็น
อ้าว ก็บ่งามแล้วเอาเบิดแล้วแหละมันว่าเอาพ่อแล้วก็เอา
ของเย็บปอก ซับเป็นซับ
ตามทางลูก
หาแบบพอๆเด้อพี่น้องมาเนี่ยถ่าย ถ่ายแบบพอๆอีก
หาแบบล้วนเด้อ
ก็มันน่ะพ้นจิตตกแหละพาหาพระเมื่อ
หาแบบล้วน
หาแบบล้วน
แบบล้วนล้วน ย่างไปเลยเหรอน้องช่วยพุ่น
พี่น้องมีใหญ่ปอก สอง ซับพอพาเนาะพี่น้องเพราะว่ามีใหญ่ปอก พาออกไป เกี่ยวหญ้าให้คั่วอีกเนาะพี่น้องสิผากเสร็จแล้วก็จะเอาเมื่อเนาะเพราะว่า
ไม่ได้ก็เอาเบิด
ยาก็จะเอาเมื่อก่อน
พ่อหมอนึงแล้วก็ยา
ก็เลยแบบพอพาเอาเนี่ยเนาะพี่น้อง
อืม เอาเอาเอาไปออกไปทางนั้น
เรื่องใด
นั่นแหละอืมมันก่อหน่อยนี่
ไป เขานี้ สนะแล้วเขานี้นะ
หาไปตามทางนี้นะ
ใช่ มีบ่
อืม นี่อีกนะพี่
หาไปเรื่อยๆพี่น้อง
อ้าวบ่ได้หยัง
อืม
อ้าวบ่ได้หยัง
แล้วแต่ อืม ไปต่อนะพี่น้อง
มันเห็นแหละ
ดูสีกระเด น้ำใหม่
เอาบ่
เอาหลุดแล้ว
เอาลูกเนาะ
ฮักเอาละ นี่อ้าว
เอาทางนี้กันเด้อ
นี่เนาะพี่น้องซับ ซับแกได้ไหม พี่ตัวนี้ เอาตัวนั้นก่อนวะ
คือแข็งแต่ว่า
แกแกเดิน ทีมาตัวนี้
เป็นแด่นมา
เยี่ยม
อีเลี้ยงเทิงหัวน่ะจ้ะ
อ่ะเยี่ยมมัน
เหี่ยวอ่ะ เหี่ยวนี่เหงาใหญ่อยู่นี่
นี่เยี่ยมมัน ยาวแต่แท้จั่ว อ่ะ อ่ะนอนตอนนี้ก็นะ
งามหมดงามหมดงาม
พี่น้อง ลองออกไปเด้อบัดนี้นะเพราะว่าสแลก็มีปอกสิออกไปเกี่ยวหญ้าถาเนาะเกี่ยวหญ้า ไว้ขึ้นรถให้กับเจ้าเนาะผากเมื่อน้ำกระเจ้าเนาะพี่น้อง ยากระเจ้าห้าน้ำมันแล้วก็จะออกเมื่อเลยยานมาทันรถกระเจ้าเนาะเพราะว่าถ้าสิใส่สลิงเมื่อกะ ยานมันเดี๋ยวน้อยเดียวมันบ่วีดกันเนาะพี่น้องยานมันเมื่อยากแน่ รถหับนักร้ายมันบ่ได้เนาะพี่น้อง ก็เลย สิเกี่ยวไว้ใส่อันผากเมื่อน้ำรถไถกระเจ้าเนาะพี่น้อง พอแล้วน้ำใหม่กะเพิ่นน่ะ ได้หลายแล้วเนาะพี่น้องบ่หลายเท่ามื้อนั้นเนาะ เพราะว่ากินมื้ออันต้มเมื่อห้าเมื่อมื้อนั้นต้มกินฮักเบิดเนาะพี่น้อง มันเบิดมื้อหน้าจังมาใหม่เนาะพี่น้อง เพราะว่าเข้าป่าสิได้เข้าดูดอก ตราบใดที่โควิดยังบ่เซาเราก็สิบ่ยอมออกแต่ป่านะ บ่ยอมหนีแต่ป่าเด้อพี่น้อง ไปไป เราออกเด้อพี่น้องไปเกี่ยวหญ้าถ่าสู้เพิ่นก่อนสู้เพิ่นหาหน่อไม้ถ่า ไป ไปพี่น้อง
ตัดอันนี้หน้าบ่
นี่ มาฮอด บ่อนจอดรถเนาะซุมสะแหลกับแม่ปอกเกี่ยวหญ้าได้อบัดนี้ นี่เนาะพี่น้องแม่ปอก เกี่ยว เกี่ยวแล้วกองไว้สะแหลก็เป็นคนฮุบเนาะพี่น้อง อันนี้เขาหน้าหวานเนาะพี่น้องหญ้าหลาย หน้ากระเจ้า ตัวที่ว่าบ่หวานก็เจ้าก็ลกออกเนาะพี่น้องบ่มีหญ้าเขียวงาม ตัวว่าน่ะลกบ่ไหวเนาะพี่น้องหญ้ามันหลายแฮง มันบ่คือตัวที่ว่าเฮาดำนี่แม่ปอกกินเลย วิวได้เด้อพี่น้องหน้าโคกหญ้าหวานหลาย หากินให้คนแล้วก็ต้องหากินให้ควายพร้อม
ข่อยเลยว่าสิ ลงไปโกนแต่ขามันเงี้ย
ดูวิวท้องฟ้าได้เลยพี่น้อง
ย่องตีนไปก็บ่ได้ย่านหัก
มืดครึ้มจังหน่อย แม่ใหญ่ป็อกก็มัดไว้แล้วสแลก็สิเป็นคนแบกไปใส่รถไถเนาะพี่น้อง
นี่จะเกี่ยวโลดหันลงไปหันหัน
นั่นแล้วสิลงไปถูก
อืม
นี่ป้าไป
เกี่ยวรถแม่แล้วห้า
กองกะคัดแนวของนะก็ได้
ห้าสิไปแบก
จะเพียงจะคัด กูจักอยู่ไปเกี่ยวหญ้าก็
<laughs>
ห้าสิไปแบกอะดอก
โคตร
ง่าย
นี่พี่น้องหน้ายายเฒ่า โอ้ท้องฟ้า เนาะพี่น้อง ไม่ไม่เย็บปอกนะ ไปเกี่ยวฟางพุ่นเนาะพี่น้องสแลนั้นสินำแบก ไปใส่รถนำเนาะพี่น้อง นี่ส่วนซุมเพิ่นนั้นยังไปหาหน่อไม้อยู่เนาะซุมนั้นนะซุมเพิ่นแบบ บ่ได้เลี้ยงงัวเลี้ยงควายเนาะพี่น้องก็เจ้าก็เลย มาหาแต่หน่อไม้เมื่อนี้ บางคนก็มีเดินปล่อยไปแล้ว ซุมสแลนะมาเบิดนำพยามกวมก็ไปเวียกผูกไว้ในสวนบัด ผูกแต่ยามดำนาพู้นพี่น้องยามไถโหดพู้ยามตกกะพู้ มันหญ้ามันก็เบิดแล้วพี่น้อง บ่มีให้มันกินเนาะ ดูมีปอกไปข้างพุ่นได้เบิ่งดูพี่น้องวิวท้องฟ้า โอเคเนาะพี่น้องสแลกก็สิได้จบคลิปเนาะเพราะว่าสิพาไปเกี่ยวหญ้าแล้วก็แบกหญ้าซอยแม่ใหญ่ปอกเนาะ ถ้าแม่ใหญ่ปอกเกี่ยวไว้ก็มีแต่แบกถ้าเพิ่นเกี่ยวบ่ทันก็ สิไปเกี่ยวซอยเพิ่นเนาะไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามสแลในเด้อบ๊ายบายสบายดี